สวัสดีครับผม มื้อนี้ออนซอนเห็ดครับ สิมาล้างเห็ดให้พี่น้องเบิ่ง แล้วก็สิเอาเห็ดนี่ไปลงสวน
มันบ่เย็นครับ
ลงสวนป่าครับผม
มันบ่เย็น
อันนี้เป็นเชื้อเห็ดที่ผมเลือกไว้นี่ นี่ ใส่ซ้ำไว้แล้ว นี่ซ้ำหนึ่งนี่เป็นเห็ดไคนี่ครับ เห็ดไคนี่ เห็ดหอม เห็ดไคนี่ มื้อเดียวเท่านั้นเลยนะครับ นี่เปื่อยเลยเด้ คันบ่เก็บนี่คืนเดียวนี่ เช้ามามันก็สิออกจังซี่ พอตกบ่ายมาก็สิเป็นซี่ นี่ครับ ใหญ่ไวแฮง นี่พ่นมาจากดินก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่ นี่คือเห็ดป่า เห็ด นี่เห็ดปวกนี่ ผมลงไปเก็บ ผมได้เห็ดปวกมาสองดอกครับนี่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้กำลังบอกแม่ป้าไปเบิ่งอยู่ นี่มันขึ้นมานี่ เห็ดปวกปกติมันสิเป็นหมู่ เป็นร้อยๆ ดอกครับนี่ เห็ดปวกฟาน เห็ดปวกแดงนี่ นี่ครับ อันนี้เห็ดปวกตาบ มันสิมีดอกเดียวนี่ เห็ดปวกตาบ นี่สิเอาตีนมันนี่ น้ำหมู่นี้บ่ต้องสาดถิ่มเด้อครับนี่ เอาไว้จังซี่ล่ะ นี่ล้างแล้วก็มา
เขาว่ามากินน้ำ
ครับ นี่ครับ น้ำหมู่นี้ผมก็สิเอาไปหดต้นไม้ หดต้นยางนาที่ผมปลูกไว้นี่ ปลูกไว้ มันบ่ได้ใส่เชื้อเห็ด สิเอาเชื้อไปใส่ตอนมันใหญ่แล้วนี่ล่ะ เกษตรสวนป่าครับ 1 ไร่ บ่แม่นได้เป็นเฮ็ดนาเด้ครับ เฮ็ดเป็นสวนอย่างเดียวนี่ เห็ดผึ้งหวานนี่ ผึ้งตอบหมอบครับ อยู่บ้านนี่ เก็บม่วนครับ เห็ดอันนี้ สิอยู่นำป่า ป่าต้นยางนา ต้นยางนา ต้นกระยอมนี่ เห็ดมื้อนี้สิหลายนี่ เห็ดผึ้งหวานนี่ เห็ดผึ้งตอบหมอบ อยู่บ้านเอิ้นเห็ดผึ้งตอบหมอบ เก็บม่วนคัก แต่ว่าพ่อค้าบ่ค่อยซื้อปานใด คนบ่นิยมกินคือจั่งเห็ดไค ไปแกงกิน ยำปอดๆ ดีๆ เลยนี่ครับ มันสิออกเป็นหมู่ นี่สามดอก สี่ดอก เคลียร์ไป นี่เห็ดอันนี้คนสิมัก นี่เห็ดไคนี่ โตละหลายร้อยเด้อ เห็ดไคนี่ นี่ดินหมู่นี่ก็จะไปปลูก ไปหยอดใส่ให้สวน ใส่เหง้าไม้เลยนี่ เห็ดดอกนี่ดอกงามแฮง เห็ดไคมันสิมีอยู่สองแบบครับนี่ นี่เห็ดไคดิ ดอกสีอ่อนๆ ดอกอันนี้ ที่เกิดตามป่า ที่เกิดตามฮากไม้ ตามใบไม้ ตามเหง้าไม้ อันนี้สิ ส่วนมากสิพบเจอนำโพนครับนี่ โพนปลวก โพนหยัง จอมปลวกนี่ ดอกแข็ง ดอกแข็งนี่ เห็ดนี่ งาม ดอกงาม ดอกใหญ่ อันใหญ่เต็มๆ ก็ฝ่ามือพี้เด้อครับนี่ อันใหญ่ดอกสมบูรณ์อีหลี อันนี้คันถ้าบานซ้ำสิฝ่ามือมันก็สิรวยแล้วครับนี่
อันนั้นเห็ดไค
ครับ นี่เห็ดไค เห็ดหอมนี่ เห็ดปวกนี่ ปกตินี่โลละหลายร้อยครับนี่ 400-500 พุ้นเด้ เห็ดปวกหมู่นี่ ได้โลหนึ่งนี่คุ้มค่าเลยมื้อหนึ่ง อันนี้เห็ดไคดอกน้อยๆ จังซี่ จี่ตำป่น จี่ตำป่น แกงนี่เสียดายนี่ แกงเห็ดผึ้งสิ มื้อนี้ก็ได้แบ่งพี่น้องไปถุงหนึ่ง เพิ่นไปทางปทุมรัฐ เพิ่นไปแกงให้ผู้เฒ่ากินคือกัน เพิ่นก็อยาก มื้อนี้ใส่สวนได้เลยครับพี่น้อง พร้อมแล้ว สิบ่ได้ปั่น สิบ่ได้บดคือของเพิ่น แต่ว่าน้ำอันนี้ใส่เกียร์บ่ครับ
แม่น
บ่ต้องใส่ เบิ่งเทใส่ดีได้ไหม เฒ่าแยกกัน อันนี้บ่ได้ใส่เกียร์ อันนี้ใส่เกียร์ดอกมันแข็งกันบ่ครับ ภูมิปัญญาผู้เฒ่าครับนี่ อันนี้แยกไว้เลยก็ได้นี่ เดี๋ยวผมแยกไป จังสิบ่ได้ว่าน้ำเกียร์ อันนี้มันบ่มีน้ำเกียร์ แต่ว่าเห็ดมูลถิ่มเด้อนี่ <laughs> ของหายากเด้อนี่
โอ้ย อยู่บ้านมันฮ้อน
นี่ครับผม
เพราะมันฮ้อนอยู่บ้าน
ล่างๆ ครับ
อยู่บ้านฮ้อนก็มากินข้าวสักคืนก็จะไปอีก
บ่
แกงเดี๋ยวสิให้เบิ่งครับบัดนี้
บ้าน